น้องดรีมดาว TikTok ค่ะ หรือว่าน้องดรีมเหมือนฝันนิ่มอวยชัยนะคะ อดีตนางเอกมิวสิกวิดีโอของสดใสรุ่งโพธิ์ทองค่ะ แล้วก็อดีตน้องคนนี้เคยเป็นนางงามเวทีดังคือ Miss Teen Thailand ปี 1997 ค่ะ ติด top 10 ด้วย เธอเนี่ยเหมือนมีการออกมาไลฟ์สดมาราธอน 24 ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะหาเงินใช้หนี้หลายสิบล้านค่ะ เพราะว่าเหมือนเจ้าหนี้เนี่ยเขาก็รอเคลียร์หนี้สินทุกวันเลยนะคะ โชคดีที่เธอเนี่ยโดนแบบเจ้าหนี้ไม่ค่อยกดดันสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตัวเองเนี่ยเครียดกดดัน แล้วก็บวกกับโรคซึมเศร้าด้วย ที่เกิดจากความล้มเหลวในชีวิตนะคะทำให้ตัวเองกดดันมากๆ ต้องพยายามมากๆยิ่งกว่าเดิมค่ะ เพื่อให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ เธอบอกว่าตอนนี้เนี่ยพยายามที่จะไม่เลิกแบบไม่คิดอะไรแบบนี้นะคะ คือเหมือนก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะเคยคิดจบชีวิตมาแล้ว เธอก็บอกว่าพยายามที่จะดึงตัวเองออกมา ไม่คิดละห้ามคิด แต่ก็ยอมรับว่ามีดิ่งบ้าง สุดท้ายคือพอมาคิดดูแล้วถ้าตายไปเนี่ยมันก็เป็นบาปนะ เธออาจจะเชื่อเรื่องของบาปบุญคุณโทษด้วยนะคะ แล้วเขาบอกว่าถ้าตายไปมันเป็นบาป แล้วเป็นบาปปุ๊บมันต้องตามไปใช้หนี้ในชาติหน้าอีก เจ้าตัวก็เลยบอกว่าโอเค ขอสู้ต่อ กลับไปอีกรอบนึงสู้อีกรอบนึงเพื่อสุดท้าย ขอใช้หนี้ใช้สินให้หมดก็พอ หลังจากใช้หนี้หมดปุ๊บ ตัวเองเนี่ยจะขอตั้งใจละ จะอุทิศตัวเองทำดีเพื่อสังคมตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ แบบไม่ห่วงร่ำห่วงรวยเงินทองเลย แบบว่าแค่ไม่มีหนี้ในชีวิตเนี่ยมันก็มีความสุขมากแล้ว ตอนนี้เนี่ยดรีมจะไลฟ์สด 24 ชั่วโมงแล้ว ก่อนหน้านี้เหมือนจะเคยไลฟ์แค่ 2 ชั่วโมง ล่าสุด 8 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง ตอนนี้คุณผู้ชมคะแทบจะทั้งวันทั้งคืนแล้วนะคะ ชีวิตต้องสู้แล้วค่ะ เธอบอกว่าเพราะว่าเจ้าหนี้เองเนี่ยก็เข้าใจเขานะเขาเดือดร้อนอ่ะเขาก็รอเงินจากเราทุกวันน่ะ ก็ทยอยจ่ายไปไม่มี แต่ว่าก็ไม่หนีนะคะ ไม่โกงแล้วก็เป็นหนี้ก็ต้องชดใช้เขาอ่ะ เพราะทุกคนมีความเดือดร้อนเหมือนกัน ถามว่า กลัวจะโดนรุมไหมโดนตบไหมดีมไม่กลัว ดรีมก็ต้องยอมรับทุกอย่างว่ามันเป็นเพราะว่าดรีมเริ่มโอเคแล้วแหละ แล้วก็เข้าใจทางเจ้าหนี้ด้วย และอีกอย่างเธอผ่านความเป็นความตายมาแล้ว ไม่กลัวการโดนทำร้ายอะไรเลย ขอแค่ให้เวลาดรีมเนี่ยได้พยายาม แล้วดรีมจะให้เจ้าหนี้ทุกคนเห็นว่าดรีมทำได้ แล้วไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ สุดท้ายดรีมขอโอกาส ขอพรให้ตัวเองเนี่ยมีแรงไลฟ์ขายของ ขอกำลังใจ ขอให้เจ้าหนี้เนี่ยรอ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าดรีมจะโกงนะ ตราบใดที่ดรีมยังมีชีวิตอยู่ ดรีมจะสู้ หาเงินใช้หนี้ให้กับทุกคนเลย เธอก็เลยออกมาบอกแบบนี้นะคะ เอาเป็นว่าใครที่ได้เห็นเธอไลฟ์อยู่หรือว่าขายของอยู่เนี่ยก็สามารถเข้าไปช่วยอุดหนุนเธอได้ค่ะ